สวัสดีครับเพื่อนๆ มีดเดินป่ามีดการเกษตรครับผม วันนี้จะพาเพื่อนๆมาดูเหล็กลามิเนตดามัสกัสนะครับ เป็นเหล็กที่ผม สั่งประเทศ ญี่ปุ่นนะครับ ผลิตขึ้นมานะครับ จะเป็น เหล็กลามิเนตก็คือแกนแกนกลางเขาจะเป็นเหล็ก วี จี สิบ นะครับ ส่วนด้านข้างจะเป็นเหล็กดามัสกัส ซึ่งเป็นดามัสกัสที่มีสแตนเลสค่อนข้างสูงมากเลยนะครับ นี่ครับที่อยู่ด้านหลังผม ตัวนี้ครับเพิ่งนำเข้ามานะครับ เขาจะมีขั้นต่ำการผลิตนะครับ ขั้นต่ำการผลิตก็คือ อของผมเนี่ย สามสิบกิโลนะครับ ต่อขั้นต่ำต่อการสั่งซื้อหนึ่งครั้งนะครับ สามสิบกิโลกรัมนะครับผม จะเป็นเหล็กหนาพิเศษเลยนะครับ เหล็กหนาพิเศษเลย เหล็กหนาอยู่เจ็ดมิลนะครับ แต่ว่าพอวัดวัดไปแล้วเนี่ยมันจะอยู่ที่ เจ็ดจุดสอง มิลนะครับ ผมใช้เวอร์เนียวัดดูนะครับ แล้วก็ ไปตัดมานะครับ ไปจ้างเขาตัดเลเซอร์ นี่ครับ หนามากครับ เห็นไหมครับ หนาพิเศษเลยนะครับ จ้างเขาตัดเลเซอร์มาได้ สองแผ่นนะครับ ถ้าตัดมือเนี่ยใช้ลูกหมูเล็กตัดเนี่ยไม่ไหวจริงๆครับ แล้วถ้าใช้แก๊สตัด แก๊สตัดหรือพัดมาตัดเนี่ยมันจะเละนะครับ มันจะเละเพราะว่าไอ้พวกเนี้ยมันไปตัดเหล็กที่มีโครเมียมสูงหรือสแตนเลสสูงเนี่ยตัดไม่ได้ เวลาเอาแก๊สเป่าปุ๊บเนี่ยมันจะละลายไปเลยนะครับ มันจะไม่เป็นเส้น เนี่ยเดี๋ยวผมให้ดูขอบ เดี๋ยวสลับกล้องดีกว่าครับ ตัวนี้ผมไปตัดเลเซอร์มาสังเกตเห็นไหมครับ ตรงนี้ยังเละเลย ตัวนี้อยู่ด้านล่าง เลเซอร์ เลเซอร์อยู่ด้านบนยิงลงมานะครับ ผิวบนเนี่ยจะเรียบ แต่ผิวด้านล่างจะเละ ข้อดีคือไว ข้อเสียคือเนื้อเหล็กเราเสียหายไป เวลาเราไป ขัดออกอ่ะ มันต้องขัดออกอย่างน้อย กินเข้าไปอีกตั้งสองมิลนะครับ เนี่ยเสียดายเหล็กแล้วเหล็กนี่แพงมากนะครับ ผมสั่งให้เขาหนีบออกมาเป็น ผิวเข้าขรุขระไปเลยนะครับเนี่ยครับ เนี่ย เราไม่ต้องมาใช้ค้อนย้ำๆให้มันเป็นผิวแบบ ขรุขระอ่าถ้าเราต้องการผิวแบบดูแบบดุๆนะ ส่วนแบบมีดนี่ก็ เก่าละวาดไว้นานนะครับ เอามาวาด จะทำเป็นมีดแข่งขันนะครับ ทำเป็นมีดแข่งขัน วันนี้อาการเริ่มดีแล้วก็คือเท้า หายบวมไปเยอะครับ ก็เลยลอง ลองปาดมีดดู ทาบเสร็จแล้วเราก็มาแก้ไขแบบเนี่ยเห็นไหมผมแก้ไขแบบตรงนี้เอว เอวมีดจะโผล่ขึ้นมาเนี่ยจะกว้างหน่อย มีดสเปคแข่งขันเนี่ย เอวมีดตรงนี้เขาให้อยู่ที่ สองจุดห้า นิ้ว ส่วนคมมีดตรงนี้เขาให้อยู่ที่ไม่เกินสามนิ้วนะครับ ส่วนด้ามผมวาดคร่าวๆ เมื่อก่อนเขาให้ให้ใบมีดอยู่ที่ สิบเอ็ด นิ้วก็คือวัดจากปลายมาจนถึงโคนนะครับอยู่ที่ โคนคือโคนคือตรงนี้เห็นไหมครับที่ผมเอาสีมาร์กไว้ตรงนี้ก็คือ ด้ามไม้มันจะตกอยู่ตรงนี้ วัดจากตรงนี้มาถึงชนตรงนี้ให้ได้ที่ สิบเอ็ด นิ้วนะครับแล้วก็วัดจาก ไม้ตรงนี้นะครับด้ามไม้ตรงนี้มาจนถึงท้ายด้าม ให้ได้หกนิ้วนะครับรวมเป็นสิบเจ็ดนิ้วไม่ให้เกินนี้นะครับแต่ตอนหลังก็จะมีกฎออกมาใหม่ก็คืออนุญาตให้วัด วัดรวมปลายมาจนถึงท้ายด้ามเนี่ยไม่เกินสิบเจ็ดนิ้วนะครับคุณจะคุณแบบว่าชอบด้ามสั้นแต่เอาใบยาวเอาใบยาวมาสิบเอ็ดนิ้วครึ่งก็ได้นะครับ มันก็มีพื้นที่ในการฟันไม้เยอะ แต่นี่ผมก็ ต้องลดสเปคออกเองครับมันหนักเกินนะครับ หนักเกิน เหล็กตัวนี้ เหล็กตัวนี้หนักสองกิโลนะครับแผ่นนี้ครับสองกิโล แล้วมาตัดเป็นทรงมีดเหลืออยู่ หนึ่งจุดห้า กิโล ตอนนี้ไล่ออกไป ก็น่าจะเหลือสัก หนึ่งจุดสาม หนึ่งจุดสาม กิโลหรือ หนึ่งจุดสี่ กิโลยังหนักอยู่นะครับ จะมีอยู่สามชั้นเดี๋ยวต้องชุบกดครับชุบกดแล้วมันจะเห็นเป็นเส้นนะครับ เหล็กตัวนี้จะมีอยู่สามชั้นนะครับ ซ้ายขวานี่เป็นดามัสกัสตรงกลางนี้เป็นแกน วี จี สิบ นะครับ เพื่อนๆอยากเห็นไหมว่าเวลาปาดงานเนี่ย ตัวนี้ ไม่มีสะเก็ดไฟเลยนะครับ เวลาปาดผิวเนี่ยสะเก็ดไฟไม่มีเลย เพราะว่าติดโครเมียมสูงถ้าเหล็กตัวไหนติดโครเมียมสูงนะสะเก็ดไฟจะไม่ค่อยมี เดี๋ยวผมพาเพื่อนๆไปดูดีกว่า นะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆลองสังเกตดูสะเก็ดไฟนะครับ ผมจะปาดผิวนะครับ สะเก็ดไฟไม่มีเลยนะครับถ้าจะมีก็มีแบบน้อยจริงๆนะครับ เนี่ยครับสะเก็ดไฟน้อยมากครับเหล็กตัวนี้คือต้านสนิม สูงมากๆเลยนะครับเพราะว่าผมผมสั่งสเปค สั่งสเปคไปแล้วให้เขาผลิตมาให้นะครับ หลักๆที่ผมสั่งไปมันเป็นสเปค เนื้อเหล็กเนี่ยเป็นสเปคมีดทำครัวนะครับเป็นสเปคมีดทำครัวก็คือ มีดทำครัว คำว่ามีดทำครัวเนี่ยมันจะต้องติดสแตนเลสสูงใช่ไหมครับแล้วก็จะต้องเป็นสนิมน้อยที่สุดเท่าที่จะเป็นได้ ผมก็เลยสั่งให้เขาเอาเปลือกนอก ซ้ายขวานะครับเปลือกนอกให้เป็นดามัสกัสแล้ว ติดสแตนเลสค่อนข้างสูงนะ แต่พอเรา อยากจะลองดูแหละพอเราจะมาทำเป็นมีดแข่งนะครับ พอเราจะทำเป็นมีดแข่งเนี่ย เราก็ต้องใส่แกนกลางใช่ไหมครับ ผมก็เลยให้เขาใส่แกนกลางไปสามมิล นะครับเพราะฉะนั้นน่ะเหล็กตัวนี้ที่หนาเจ็ดเนี่ยจะมีแกนกลางอยู่สามมิลซึ่งเหลือเฟือมากเลยเหล็กสามมิลนะครับ แล้วก็เปลือกด้านนอกข้างละสองมิลรวมรวมกันแล้วเนี่ย เป็นเจ็ดมิลนะครับ เจ็ดจุดสอง มิลนะครับที่ผมวัดดูนะครับ นี่ เข้าท่านะครับ ต้องลองดูต้องลองดู ส่วนการชุบเหล็กตัวนี้ชุบโรงงานได้สบายนะครับแต่ว่าผมจะชุบเตาถ่านชุบเองนี่แหละครับ ผมจะชุบเตาถ่านนี่แหละครับเพราะว่า มันมัน save ได้เยอะ ถ้าเกิดเราไปชุบโรงงานเนี่ยถ้าเกิดมันเดี้ยงมันแตกมันลั่นเสียหายเพราะเหล็กตัวนี้มันแพงมากนะครับแต่ว่าเวลาเราชุบเตาถ่านเราจะชุบแค่ครึ่งเดียวนะครับ เราจะเป่าเป่าแค่ครึ่งเดียวเป่าแก๊สก็ได้หรือเตาถ่านก็ได้นะครับเอาครึ่งเดียวลากลากเข้าไปลากเอาจนแดงๆเลยนะครับ ให้มันอ่าอุณหภูมินะครับให้ความร้อนมันเข้าไปถึงแกนในของเหล็กเลยนะครับ เหล็กตัวนี้มันชุบแข็งได้สูงสุดอยู่ที่หกสิบไม่เกินหกสิบสองล็อกเวลนะครับเพราะว่าเหล็กตัวนี้แกนแกนเขาถ้ามันจะแข็งก็แข็งเฉพาะแกนนะครับส่วนเปลือกด้านนอกเนี่ยจะมีความแข็ง โรงงานเขาบอกผมว่าจะมีความแข็งอยู่แค่สี่สิบล็อกเวลนะครับซ้ายขวาเนี่ยนะครับสี่สิบล็อกเวลแต่มันไม่ใช่ปัญหา เพราะว่าเวลาเรา เวลาเราลากไฟเนี่ยเวลาเราชุบเนี่ย ส่วนที่แข็งที่สุดมันจะแข็งก่อนเพื่อนใช่ไหมครับ แกนเขาจะแข็งที่สุดเพราะฉะนั้น ก็ตอบโจทย์อยู่แล้วนะครับ นี่เป็นเหล็กดามัสกัสครับก็ เป็นเป็นคลิปแบบพาเพื่อนๆมามาดูเหล็กตัวนี้เจ็ดมิล ไม่น่าจะมีที่ไหนนะครับในประเทศไทยนะครับไม่น่าจะมีที่ไหนคือมั่นใจนะครับ มั่นใจว่า มี ที่นี่ที่เดียวครับที่บ้านะครับซื้อเหล็กสั่งซื้อเหล็กมาสามสิบโลนะครับ สามสิบโล สั่งสเปคเจ็ดมิลมาเลยนะครับ ซึ่ง ซึ่งประเทศเขาก็ไม่ผลิตนะครับเจ็ดมิลเนี่ยเขาไม่ผลิต นะครับชุดก่อนเนี่ยผมเคยสั่งไปห้ามิล รู้ไหมว่าเขาส่งมาให้ผมเท่าไหร่ เขาส่งมาให้ผม สาม สามจุดเจ็ดมิล มันได้ สามจุดเจ็ด มิลคราวนี้ผมก็เลยบอกเขาบอกว่าเมื่อก่อนเอ้ยชุดก่อนน่ะคุณให้ผม มาผิดสเปคนะครับชุดนี้ คุณทำให้ผมไปเลยผมต้องการ เจ็ดจุดห้า มิล สุดท้ายเขาทำมาได้แค่เจ็ดมิลนะครับก็โอเคครับแต่มาวัดจริงๆมาอยู่ที่ เจ็ดจุดสอง นะครับ ก็ นี่แหละครับ เหล็ก ดามัสกัสเหล็กลามิเนตดามัสกัสเดี๋ยวลองดูว่าจะเสร็จทัน วันที่ จะเสร็จทันวันที่ยี่สิบสี่สิงหาคมไหมที่จะไปแข่งสนาม สนามเจ็ดสุพรรณบุรีนี่นะครับ ลองดูถ้าทันก็ นะครับ โอเคครับวันนี้ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ